วิธีการยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยด้วยบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สแกนใบหน้าด้วยนะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม เมื่อท่านมาถึงที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย ให้สังเกตสัญลักษณ์ Confirm ID เหมือนในภาพแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เดินตรงเข้าไปที่หน้าจอนะครับ จิ้มที่ปุ่มยืนยันตัวตนปุ่มนี้นะครับผมกดจิ้มเลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้รอระบบดำเนินการแป๊บหนึ่งนะครับผมประมาณสัก 10-20 วินาทีในการรอให้ระบบเข้าสู่การยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้ผมก็ยืนรอแป๊บหนึ่งนะครับ สังเกตด้านบนจะมีกล้องท่านผู้ชมจะมีกล้องในการถ่ายภาพด้วยนะครับ โอเค ต่อไปก็คือกดที่ปุ่มรับทราบและรับรองนะครับ กดเลยครับผม กดเลยครับ หลังจากนั้นก็คลิกที่ปุ่มยินยอมที่มีเครื่องหมายถูกสีเขียวนะครับ จิ้มเลยครับผม จากนั้นก็ให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนนะครับทำความสะอาดบัตรให้เรียบร้อย ก็เสียบที่ช่องเสียบบัตรประชาชนนะครับ โดยหันหัวบัตรประชาชนนะครับ ไปทางด้านขวาแล้วก็เสียบตรงเข้าไปแบบนี้ครับผม หลังจากที่เสียบบัตรแล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไปครับ จากนั้นก็คลิกตกลงครับผม แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้เครื่องทำการอ่านข้อมูลบนบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ อันนี้ก็รอสักครู่ จากนั้นนะครับผม ในขั้นตอนนี้จะถือว่าเป็นการยืนยันตัวตนขั้นต้นสำเร็จนะครับ แต่จะมีการถ่ายภาพหรือว่าสแกนใบหน้าด้วยนะครับ เพื่อทำการส่งข้อมูลให้กับธนาคารครับผม ก็คลิกที่ปุ่มดำเนินการถ่ายภาพได้เลยครับผม หลังจากนั้นจะมีคำแนะนำว่าห้ามสวมหมวกกันน็อก แว่นตาดำ หน้ากากอนามัย ผ้าปิดจมูก หมวกไหมพรม หรือว่าสิ่งที่อำพรางใบหน้านะครับ เอาออกให้หมดครับผม หลังจากนั้นก็คลิกที่ปุ่มถัดไปเลยครับ จากนั้นก็ให้ดำเนินการสแกนใบหน้าครับผม ขั้นตอนนี้ให้มองที่กล้องหรือว่ามองที่จอด้วยนะครับ เพื่อให้ทำการถ่ายภาพได้รวดเร็วนะครับผม ขยับเข้าใกล้นะครับ ก็ตรงกับกรอบของภาพนะครับ อันนี้ผมสแกนที่ในห้างนะครับ จะทำให้ภาพชัดเจนขึ้น แต่ถ้าหากเป็นนอกสถานที่อาจจะไม่ชัดแบบนี้ได้นะครับผม หลังจากนั้นก็ภาพจะดำเนินการถ่ายอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มยืนยัน หลังจากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะดำเนินการส่งข้อมูลของท่าน ได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ แล้วก็อย่าลืมหยิบบัตรประจำตัวประชาชนของท่านไปด้วยทุกครั้งนะครับผม เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย ทั้งการถ่ายภาพสแกนใบหน้าด้วยนะครับผม เพื่อรองรับการยืนยันตัวตน แล้วก็ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ด้วยนะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ